สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำนาง Story ค่ะ ช่องคำนาง Story ก็ทำเกี่ยวกับชีวิตเรื่องราวของคำนางเองนะคะ ที่แต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละชั่วโมง แต่ละวินาที หรือแต่ละช่วงเวลาของคำนางทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ ก็จะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ story ของคำนางก็คือ รันตะรันแทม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  มาเกี่ยวข้าวจ้า นี่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้คำนางก็มาเกี่ยวข้าว บ่ได้เกี่ยวข้าวแบบตะกี้เด้ ตะกี้เราใช้เคียวเกี่ยวข้าวหรือว่าเกี่ยวมือ ซุมื้อนี้มันง่ายมาก มันง่ายซะเหลือเกินนะคะทุกคนค่ะ ก็คือว่า <laughs> จ้างรถเกี่ยวจ้า บ่ต้องเว้าอิหยังหลายค่ะ แค่เราจ้างเพิ่นมาเกี่ยว เราก็ได้ข้าวแล้วจ้า ตอนนี้รถเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวข้าวไปได้ครึ่งทางแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เกี่ยวเป็นเกี่ยวข้าวจ้าวอยู่นะคะ นกก็หลายหลายบินว่อนแว่นว่อนแว่นอยู่นะคะ แต่ละแต่ละคลิปแต่ละคลิปของคำนางก็สิเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคำนางนี่ล่ะค่ะ ถ้าคำนางไปพ้อพบ อ่า อันใดหรือว่าเฮ็ดกิจกรรมอันใดก็สินำมาลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ คันมักก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้านะคะ ก็ชีวิตสาวบ้านนอกนะคะ ชีวิตบ้านนาบ้านนาบ้านนอกนะคะ แต่ว่า อั่น บ้านนอกสมัยนี้ก็บ่คือสมัยแต่กี้นะคะ ถ้าเป็นสมัยแต่กี้บ่ได้มาย่างถือกล้องโทรศัพท์จั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นสมัยแต่กี้คือสิเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งนาพู้นล่ะจ้า บ่ได้มาเว้าแวะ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 อยู่นี่ดอกจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาของคำนางเองนะคะ อันนี้เป็นมรดกตกทอดของคุณแม่คำนางนะคะ มื้อนี้เมฆก็บ่ เมฆบ่ค่อยเกาะ เกาะก้อนปานใดเนาะ บ่คือนาบ้านนาสร้างเกาะก้อนงามงาม อาจจะเป็นช่วงเวลาของมันก็ได้ ช่วงนี้อาจจะยังบ่เกาะก้อนดี แต่ว่าอาจจะช่วงแลงหรือช่วงบ่ายค่อยๆอาจจะเกาะก้อนงามนะคะ แต่ว่าส่ำนี้ก็สวยแล้วนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตแจ่มใสเหมือนท้องฟ้าในวันนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คำนางด้วยค่ะ บรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ